แพทย์จะอยู่ที่ใด เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของผู้ป่วย และปรับเปลี่ยนการรักษาเพื่อผู้ป่วยได้ตลอด 24 ชั่วโมง คือการดูแลผู้ป่วยหนักทางด้านสมอง ภายหลังจากที่ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดทางสมองหรือระบบประสาท และหลังจากที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาด้วยโรคหลอดเลือดสมอง ตีบแตก หรือว่าโรคลมชัก โดยเราจะมีการมอนิเตอร์คนไข้ในห้อง ICU มีการมอนิเตอร์ระบบต่างๆ ทางสัญญาณชีพคลื่นไฟฟ้าสมองคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เพื่อที่จะ detect หากผู้ป่วยมีภาวะ complication จากโรคต่างๆ เพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและทันท่วงที โรคทางด้านสมองที่ต้องการการรักษาใน Neuro ICU ที่เราพบบ่อยที่สุดได้แก่โรคเส้นเลือดสมองตีบหรือตัน อันดับ 2 ได้แก่โรคเส้นเลือดสมองแตก หรือว่าหลอดเลือดสมองโป่งพอง และมีการแตกตามมาทำให้มีเลือดออกในสมอง อันดับ 3 ได้แก่ภาวะชักที่เป็นนาน แล้วก็หลังจากการรักษาทั่วไปแล้วยังมีภาวะชักที่ต้องได้รับยาพิเศษ และต้องได้รับการมอนิเตอร์ใน ICU นอกจากนี้โรคติดเชื้อทางไข้สมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบและโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเอง หรือว่าโรคทางไขสันหลังอักเสบ หรืออุบัติเหตุทางไขสันหลังต่างๆ ก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาใน ICU เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีโรคอุบัติเหตุทางสมอง มีเลือดคั่งในสมอง และมีภาวะเนื้อสมองช้ำ ความดันในสมองสูง และยังมีโรคต่างๆ มากมาย โดยสรุปแล้วคือไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆ ทางสมองทุกอย่าง หากผู้ป่วยมีความหนักของโรคมากขึ้น จนไม่สามารถดูแลรักษาในหอผู้ป่วยปกติได้ ก็จะต้องได้รับการรักษาใน ICU ค่ะ สำหรับไฮไลท์ของ ICU สมองที่ BIH ของเราคือการใช้คอนเซปต์ของ Smart ICU ใน Smart ICU เรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยปริมาณมาก และแสดงข้อมูลแบบ Real Time เรามีการเก็บข้อมูลสัญญาณชีพเป็น Vital Signs Monitoring และมีการเก็บข้อมูลคลื่นไฟฟ้าสมอง และคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วย ในคลื่นไฟฟ้าสมองจะเห็นว่าผู้ป่วยของเรามีการติด lead บันทึกคลื่นไฟฟ้าสมองในบริเวณต่างๆ และมีการนำเสนอบนหน้าจอ เพื่อที่แพทย์จะได้ดูคลื่นไฟฟ้าสมองได้ตลอดเวลา และมีการรักษาทันทีหากเราพบคลื่นไฟฟ้าที่แสดงถึงปัญหาโรคลมชัก เรามีการเก็บข้อมูลของผู้ป่วยทางด้านเครื่องช่วยหายใจ และพารามิเตอร์ทั้งหมดของเครื่องช่วยหายใจ ระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด และมีการใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง เพื่อเก็บวัดค่าความดันในหลอดเลือดดำส่วนกลาง นอกจากนี้เรายังมีการใส่อุปกรณ์เพื่อวัดความดันในสมอง และมีการบันทึกค่าความดันในสมองของผู้ป่วยตลอดเวลา ในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาความดันในสมองสูง แพทย์เฉพาะทางสามารถที่จะให้การรักษาได้ทันท่วงที ด้วยแอปพลิเคชัน ICCA ในคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปทุกเครื่อง แพทย์สามารถที่จะ access ข้อมูลของผู้ป่วยในด้านต่างๆ ทาง ICU ไม่ว่าจะเป็น vital signs พารามิเตอร์ต่างๆ ของเครื่องช่วยหายใจ ระดับสารน้ำเข้าออก ปริมาณออกซิเจนในเลือด ระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในส่วนต่างๆ ของร่างกาย ไม่ว่าแพทย์จะอยู่ที่ใดทั้งที่โรงพยาบาล ห้องฉุกเฉิน ห้องผ่าตัด เราสามารถที่จะ access ระบบ ICCA และเข้าถึงข้อมูลของผู้ป่วย และมีการปรับเปลี่ยนการรักษาเพื่อผู้ป่วยได้ตลอด 24 ชั่วโมง